ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเราเป็นดาวเคราะห์ที่มีพายุหมุน ดวงจันทร์ขนาดใหญ่และพลังอันทรงพลังที่เราเพิ่งจะเริ่มเข้าใจ ด้วยมวลมากกว่า สามร้อย เท่าของโลก ดาวพฤหัสจึงมีลักษณะคล้ายกับระบบสุริยะขนาดเล็ก ดาวพฤหัสมีดวงจันทร์ที่รู้จัก เก้าสิบห้า ดวงรวมถึงดวงจันทร์ขนาดใหญ่ สี่ ดวงที่เรียกว่าดวงจันทร์กาลิเลียน ซึ่งดวงหนึ่งคือแกนีมีดที่มีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธและดาวพลูโต นับตั้งแต่ไปถึงดาวพฤหัสในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยานอวกาศจูโนของ NASA ได้แสดงภาพอันน่าทึ่งของยักษ์ใหญ่ก๊าซดวงนี้ และดวงจันทร์แกนีมีดและยูโรปาของมันให้เราได้ชม และให้ข้อมูลเชิงลึกที่ก้าวล้ำเกี่ยวกับพลวัตของบรรยากาศและแมกนีโตสเฟียร์ของดาวพฤหัส ยานสำรวจอวกาศก็ได้บินผ่านดวงจันทร์ภูเขาไฟไอโอในระยะใกล้หลายครั้ง และได้ถ่ายภาพพายุหมุนที่ขั้วโลกเหนือของดาวพฤหัสได้อย่างน่าทึ่ง สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวแห่งดวงดาว มาร่วมกันสำรวจการค้นพบใหม่ที่น่าสนใจที่สุดของยานจูโน และชมภาพใหม่ที่น่าทึ่งจากระบบของดาวพฤหัส เพื่อสรุปอย่างรวดเร็วยานอวกาศจูโนได้ปล่อยตัวจากศูนย์อวกาศเคนเนดีในแหลมคานาเวอรัล รัฐฟลอริดาในปี สองพันสิบเอ็ด หลังจากการเดินทางอันยิ่งใหญ่เป็นเวลา ห้า ปี ซึ่งกินระยะทาง สองจุดแปด พันล้านกิโลเมตร ยานจูโนได้เข้าสู่วงโคจรรอบดาวพฤหัสในปี สองพันสิบหก ภารกิจหลักของยานประกอบด้วยวงโคจรขั้วโลก สามสิบห้า วงรอบดาวก๊าซยักษ์ และสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อยานสำรวจอวกาศได้รับมอบหมายภารกิจขยายเวลาจาก NASA การขยายเวลานี้ทำให้มีวงโคจรเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบสอง วง ซึ่งเรียกว่า เพริโจฟ ซึ่งจะเสร็จสิ้นภายในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้มีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด เพริโจฟ คือจุดในวงโคจรของยานอวกาศเมื่อเข้าใกล้ดาวพฤหัสบดีมากที่สุด และจุดเหนือดวงอาทิตย์เป็นเพียงตรงกันข้าม เป็นจุดในวงโคจรที่ยานอวกาศอยู่ห่างจากดาวพฤหัสมากที่สุด ในวงโคจรรูปวงรีของยานจูโนจะมีทั้งจุดใกล้โลกและจุดเหนือโลก ยานจูโนได้โคจรรอบที่ ห้าสิบ และ หกสิบ ซึ่งเป็นจุดสำคัญ และเมื่อสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่แล้ว ยานจะโคจรรอบจุดใกล้โลกทั้งหมด หกสิบเก้า รอบ โดยเหลืออีกเพียง แปด รอบก่อนสิ้นสุดภารกิจ จากภาพที่น่าทึ่งไปจนถึงวิทยาศาสตร์ที่ก้าวล้ำ มาสำรวจไฮไลท์บางส่วนจากการเดินทางอันน่าทึ่งของยานจูโนในช่วง สอง ปีที่ผ่านมากัน จุดแวะพักจุดแรกของเราคือไอโอดวงจันทร์ที่ใหญ่ เป็นอันดับสามของดาวพฤหัส และเป็นโลกที่มีภูเขาไฟระเบิดมากที่สุด ในระบบสุริยะในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ จูโนได้บินผ่านไอโออย่างใกล้ชิดหลายครั้งอย่างกล้าหาญ โดยบินเข้าใกล้พื้นผิวของดวงจันทร์ของดาวพฤหัสที่แสนจะน่ากลัวดวงนี้ ในระยะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ระหว่างการโคจรเหล่านี้จูโนได้ถ่ายภาพละติจูดเหนือของไอโอเป็นครั้งแรก ทำแผนที่พื้นผิวของไอโอและถ่ายภาพกลุ่มควันลึกลับที่ลอยขึ้นเหนือขอบฟ้า ไอโอมีภูเขาไฟนับร้อยลูกกระจายอยู่ทั่วพื้นผิวลาวาที่หลอมละลายจำนวนมาก บางลูกสูงตระหง่านขึ้นไปบนท้องฟ้าหลายสิบกิโลเมตรแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งภูเขาไฟของไอโออย่างรุนแรง ความโกรธเกรี้ยวของภูเขาไฟที่ไม่หยุดหย่อนของดวงจันทร์เกิดจากความร้อนจากแรงน้ำขึ้นน้ำลงขณะที่แรงโน้มถ่วงอันมหาศาลยืดและบีบไอโอ วิธีง่ายๆในการสร้างแนวคิดเกี่ยวกับความร้อนจากแรงน้ำขึ้นน้ำลง คือการนึกถึงไอโอเหมือนเชือกในเกมดึงเชือกที่ติดอยู่ระหว่างแรงดึงดูดอันทรงพลังของดาวพฤหัส และแรงดึงดูดของยูโรปาและแกนีมีดดวงจันทร์เพื่อนบ้านที่โคจรอยู่ห่างจากดาวพฤหัส เมื่อไอโอโคจรรอบดาวเคราะห์ยักษ์และถูกดึง แรงดึงจากดวงจันทร์ดวงอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงทำให้ไอโอยืดและโค้งงอก่อให้เกิดแรงเสียดทานและความร้อนมหาศาลภายในดวงจันทร์ ความร้อนนี้เองที่จุดชนวนให้เกิดกิจกรรมภูเขาไฟขึ้นบนพื้นผิวของไอโอ เครื่องมือวัดรังสีไมโครเวฟของจูโนเจาะทะลุชั้นบรรยากาศ รวบรวมข้อมูลสำคัญเพื่อสร้างแผนที่ภูมิประเทศของ ไอ โอ โดยละเอียด เผยให้เห็นว่า ไอ โอ มีพื้นผิวค่อนข้างเรียบเมื่อเทียบกับดวงจันทร์กาลิเลโอดวงอื่นๆของดาวพฤหัส มีทฤษฎีว่าพื้นผิวเรียบนี้เป็นผลมาจากพื้นผิวที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ความร้อนและแรงดันมหาศาลภายใน ไอ โอ ทำให้ใต้พื้นผิวของ ไอ โอ ส่วนใหญ่ อยู่ในรูปของเหลว และแมกมาจะไหลออกสู่พื้นผิวอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาแรงดัน ไม่ว่าจะโดยการเติมหลุมอุกกาบาตหรือระเบิดผ่านรอยแตก ลาวาที่ไหลบ่อยครั้งเหล่านี้อาจลบหลุมอุกกาบาตและปกคลุมที่ราบลุ่มด้วยทะเลสาบลาวาที่เรียบและหินคล้ายออบซิเดียนที่เป็นกระจกซึ่งสะท้อนแสงแดด ภาพอันน่าทึ่งภาพหนึ่งจากการบินผ่านครั้งที่ หกสิบ ของยานจูโนเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันยี่สิบสี่ จับภาพบริเวณขั้วโลกใต้ของ ไอ โอ ได้ แม้ว่าภาพนี้จะถ่ายจากระยะห่างจากพื้นผิว หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย กิโลเมตร แต่คุณยังคงมองเห็นจุดมืดหลายจุดบนดวงจันทร์ได้ จุดซึ่งหลายจุดเป็นปล่องภูเขาไฟที่เต็มไปด้วยลาวาและแอ่งภูเขาไฟ การปะทุของภูเขาไฟหลายครั้งของ ไอ โอ ถูกจับภาพได้ด้วยจูโนแคม ซึ่งเป็นกล้องถ่ายภาพแสงที่มองเห็นได้ของภารกิจ เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม จูโนแคมตรวจพบกลุ่มควันเหนือภูเขาไฟโพรมีธีอัส ซึ่งอยู่ใต้เส้นแบ่งเขตแดนพอดี ภูเขาไฟโพรมีธีอัสเป็นหนึ่งในลักษณะภูเขาไฟที่โดดเด่นที่สุดบน ไอ โอ โดยเคยถูกพบเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในภาพของบริเวณดังกล่าวที่ถ่าย โดยยานโวเอเจอร์กาลิเลโอและกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลและปัจจุบันโดยยานจูโนด้วย ยานโวเอเจอร์หนึ่งเป็นยานลำแรกที่สังเกตโพรมีธีอุสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ประกอบด้วยปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่และลาวาไหล โดยมีกลุ่มลาวาสูง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรที่พุ่งขึ้นเหนือปลายลาวาไหล เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ยานจูโนจับภาพกลุ่มลาวาอีกสองกลุ่มได้จากความสูงเพียง สามพันแปดร้อย กิโลเมตร เหนือพื้นผิว ซึ่งอาจเป็นกลุ่มลาวาสองกลุ่มจากภูเขาไฟขนาดยักษ์ลูกหนึ่ง หรืออาจเป็นภูเขาไฟสองลูกที่อยู่ใกล้กัน นอกจากนี้จูโนแคมยังทำให้เราเห็นจุดสำคัญสองจุดบนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสได้ดีขึ้นอีกด้วย จุดหนึ่งคือแอ่งภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดของ ไอ โอ คือโลกิพาทรอป พื้นที่กว้าง สองร้อย กิโลเมตรนี้มีทะเลสาบที่เต็มไปด้วยแมกมาที่เย็นตัวลง ซึ่งกำลังจะถึงพื้นผิวมีลาวาร้อนล้อมรอบและมีเกาะที่ไม่มีชื่อประปราย การถ่ายภาพจากการบินผ่านของดาวเคราะห์โลกพาเทราให้ภาพสะท้อนที่สวยงามของทะเลสาบ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทะเลสาบแห่งนี้และบริเวณอื่นๆ บนดาวไอโอนั้นเรียบเนียนราวกับกระจก นอกจากภาพที่มองเห็นได้แล้ว ยานอวกาศยังใช้เครื่องสร้างแผนที่แสงเหนืออินฟราเรดของดาวพฤหัสหรือ เจ ไอ อาร์ เอ เอ็ม เพื่อศึกษาแหล่งความร้อนบนดาวไอโอซึ่งเป็นเครื่องมือที่ออกแบบ โดยสำนักงานอวกาศอิตาลีในตอนแรก เพื่อติดตามแสงเหนือบนดาวพฤหัสเครื่องมือนี้สามารถระบุแหล่งความร้อนที่สำคัญบนดวงจันทร์ได้ และให้การวัดการแผ่รังสีความร้อนที่แผ่ออกมาในช่วงความยาวคลื่นอินฟราเรด ด้วยเหตุนี้นักวิทยาศาสตร์ของ NASA ในภารกิจจูโนจึงสามารถระบุทะเลสาบลาวาอีกแห่งบนดาวไอโอได้ทะเลสาบแห่งนี้มีชื่อว่าชอสพาเทรา ภาพที่มองเห็นได้และอินฟราเรดถูกนำมารวมกัน จากการบินผ่านของดาวเคราะห์โลกจูโนสองครั้งครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง และอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อสร้างแผนที่กิจกรรมภูเขาไฟบนดาวไอโอ ที่นี่ข้อมูลจากเครื่องแมปอินฟราเรดของยานสำรวจอวกาศถูกซ้อนทับลงบนภาพจูโนแคมของ ไอ โอ ซึ่งคุณจะเห็นเป็นจุดสีแดงเหลือง และมีสีขาวสว่าง ข้อมูลทางด้านซ้ายรวบรวมจากระยะทาง แปดหมื่น กิโลเมตร และข้อมูลทางด้านขวาจับภาพได้จากระยะทาง ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตร เมื่อพิจารณาจากข้อมูลอินฟราเรด ในภาพเหล่านี้จะมีความละเอียดเชิงพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อพิกเซล และ สิบห้า กิโลเมตรต่อพิกเซลตามลำดับ ซึ่งหมายความว่าจุดร้อนเหล่านี้แสดงถึงพื้นที่ที่มีกิจกรรมของภูเขาไฟจำนวนมาก และเป็นครั้งแรกที่มีการนำข้อมูล สามสิบ ปีมารวมกันเพื่อสร้างแผนที่กิจกรรมของภูเขาไฟบน ไอ โอ แผนที่นี้แสดงเอาพุตพลังงานที่แตกต่างกันของจุดร้อนที่แมกมาปะทุออกมาจากภายในดวงจันทร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแผนที่นี้แสดงการมีอยู่ของภูเขาไฟที่ขั้วโลกแม้ว่าจะไม่ได้ยืนยันการมีอยู่ของมหาสมุทรแมกมาใต้เปลือกโลกของ ไอ โอ แต่ข้อมูลนี้ก็สนับสนุนความเป็นไปได้นั้นอย่างแน่นอน ระหว่างการบินผ่านเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม จูโนยังได้ถ่ายภาพระยะใกล้ของบริเวณขั้วโลกเหนือของ ไอ โอ เป็นครั้งแรก โดยถ่ายจากระดับความสูง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเหนือพื้นผิว เนื่องจากยานโวเอเจอร์และกาลิเลโอของ NASA ไม่สามารถถ่ายภาพบริเวณนี้ได้ครบถ้วน ไอโอ ได้ค้นพบภูเขาที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน สาม ลูกในละติจูดเหนือ โดยภูเขาเหล่านี้ถูกวงกลมสีแดงไว้ที่ด้านบนของภาพนี้จากจูโนแคมใกล้กับเส้นแบ่งกลางวันและกลางคืน ซึ่งเรียกว่าเส้นแบ่งเขตการบินผ่าน ในระยะใกล้เหล่านี้ ยังทำให้เราได้เห็นลักษณะเด่นอีกประการหนึ่งของ ไอ โอ นั่นคือ Steeple Mountain Steeple Mountain เป็นยอดเขาที่โดดเด่น และมีรูปร่างคล้ายยอดแหลมของอาสนวิหาร และเป็นลักษณะภูมิประเทศที่ไม่เหมือนใคร โดยอยู่สูงจากพื้นผิวของ ไอ โอ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลเมตร ต่อมายานจูโนจะพาเราเข้าใกล้บรรยากาศที่ปั่นป่วนของดาวพฤหัส โดยมองดูพายุหมุน และแถบสีที่น่าหลงใหล ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด ในระบบสุริยะของเรานับเป็นดาวเคราะห์ขนาดมหึมากว้างเกือบ เจ็ดหมื่น กิโลเมตร และกว้างกว่าโลก สิบเอ็ด เท่า สามารถบรรจุโลกของเราได้ถึง หนึ่งพัน ใบเลยทีเดียว ในความเป็นจริงพายุบางลูกบนพื้นผิวของดาวพฤหัสมีขนาดใหญ่มาก จนสามารถกลืนโลกทั้งใบของเราไปได้เลย ในฐานะส่วนหนึ่งของภารกิจขยายระยะเวลายานจูโนจะเดินทางเข้าใกล้ขั้วโลกเหนือของดาวพฤหัสมากขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละวงโคจรที่โคจรผ่านทำให้เครื่องมือ เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สามารถจับภาพชุดหนึ่ง จากทิศทางต่างๆ ได้การรวมกันของภาพเหล่านี้ ทำให้สามารถปรับปรุงความละเอียด และวิเคราะห์พายุที่ขั้วโลกที่ความยาวคลื่นต่างกันได้และข้อมูลนี้ได้เปิดเผยแล้วว่าพายุหมุนที่ขั้วโลกไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเท่าเทียมกันทั้งหมด เราไม่เพียงได้รับข้อมูลอันล้ำค่าเท่านั้นแต่การบินผ่านดาวพฤหัสล่าสุดเหล่านี้ ยังทำให้เราได้ภาพที่น่าทึ่งยิ่งขึ้นของดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ดวงนี้อีกด้วย ในการบินผ่านครั้งที่ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบหก จูโนได้บันทึกภาพบริเวณเส้นใยที่พับของดาวพฤหัสในซีกโลกเหนือได้สวยงามตระการตาที่สุด โดยให้มุมมองโดยละเอียดของเมฆที่โกลาหล และพายุไซโคลน ในบริเวณนี้กระแสลมโซนเดียวกันที่รู้จักกันว่าสร้างรูปแบบเมฆแถบอันโด่งดังของดาวพฤหัสจะพังทลายลง และหากไม่มีกระแสลมโซนเหล่านี้ เมฆของดาวจะหมุนวนเป็นรูปแบบที่ปั่นป่วนอย่างรวดเร็ว ซึ่งพัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วันเหมือนกับการเต้นรำที่ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน ซึ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและไม่มีวันสิ้นสุด ภาพหมุนวนสีฟ้าขาว และน้ำตาลอันน่าจดจำแต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์ด้านดาวเคราะห์ ภาพที่สวยงามและบางครั้งก็ดูน่ากลัวเหล่านี้มีเบาะแสเกี่ยวกับรูปแบบสภาพอากาศ และพลวัตของบรรยากาศของดาวพฤหัส เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ จุดใกล้โลกครั้งที่ ห้าสิบเก้า ของยานจูโนได้มอบภาพชุดพิเศษของดาวพฤหัสให้เราได้ชม เราจะเห็นแถบบรรยากาศอันโด่งดังของดาวพฤหัส และพายุหมุน รวมถึงจุดแดงใหญ่ แต่ถ้าคุณมองใกล้ๆหน่อย คุณจะพบรายละเอียดอันน่าประทับใจนั่นคืออมันเทีย ดวงจันทร์ขนาดเล็กของดาวพฤหัส สามารถมองเห็นได้ในภาพทั้งสองภาพนี้อมันเทียมี ความกว้างเพียง แปดสิบสี่ กิโลเมตร และมีรูปร่างเหมือนมันฝรั่ง เนื่องจากไม่มีมวลเพียงพอที่จะดึงตัวเองให้กลายเป็นทรงกลม ดวงจันทร์ขนาดเล็กดวงนี้โคจรรอบดาวพฤหัสในวงโคจรของ ไอ โอ และใช้เวลาประมาณครึ่งวันของโลกในการโคจรหนึ่งรอบ ที่น่าสนใจคืออมันเทียถือได้ว่าเป็นวัตถุที่มีสีแดงที่สุด ในระบบสุริยะของเราพื้นผิวสีแดงเข้มของมันแผ่รังสีความร้อนมากกว่าที่ดูดซาบจากดวงอาทิตย์ที่อยู่ไกลออกไป บางทีอาจเกิดจากกระแสไฟฟ้าที่เหนี่ยวนำภายในดวงจันทร์ขณะโคจรอยู่ภายในสนามแม่เหล็กของดาวพฤหัส หรืออาจเกิดจากความร้อนจากแรงดึงดูดของดาวพฤหัส และแน่นอนว่ายานจูโนยังถ่ายภาพแถบคลาสสิกของดาวพฤหัสที่สวยงามในวงโคจรล่าสุดได้หลายภาพ วัตถุประสงค์อีกประการหนึ่งของภารกิจจูโนคือการวัดปริมาณออกซิเจนและโมเลกุลไฮโดรเจน ซึ่งประกอบเป็นน้ำที่มีอยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัส เพื่อช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ของน้ำบนดาวพฤหัส ดาวพฤหัสน่าจะเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกในระบบสุริยะของเราที่ก่อตัวขึ้น และประกอบด้วยก๊าซและฝุ่นส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของดวงอาทิตย์ ซึ่งหมายความว่าดาวพฤหัสยังเป็นชิ้นส่วนสำคัญของปริศนาการก่อตัวของระบบสุริยะของเราอีกด้วย นอกจากนี้ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำบนดาวพฤหัสยังส่งผลต่ออุตุนิยมวิทยาเช่นการไหลของกระแสลม และโครงสร้างภายในของดาวเป็นอย่างไร โชคดีที่จูโนช่วยเราตอบคำถามสำคัญเหล่านี้ ได้ข้อมูล เอ็ม ดับเบิลยู ล่าสุด ช่วยวัดความอุดมสมบูรณ์ของน้ำบนดาวพฤหัสได้ โดยแสดงให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของธาตุไฮโดรเจนที่เส้นศูนย์สูตร ประมาณ สามถึงสี่ เท่าเมื่อเทียบกับความเข้มข้นเฉลี่ยของธาตุนั้นที่พบในดวงอาทิตย์ ซึ่งสนับสนุนแนวคิดที่ว่าวัสดุน้ำแข็งอาจเป็นแหล่งที่มาของธาตุหนักที่เพิ่มขึ้นระหว่างการก่อตัวของระบบสุริยะของเรา หากเป็นเช่นนี้แสดงว่าเมื่อดาวพฤหัสก่อตัวขึ้น จะไม่เพียงแต่สะสมไฮโดรเจน และฮีเลียมเท่านั้นแต่ยังสะสมธาตุที่หนักกว่าด้วยที่มีอยู่ในน้ำแข็ง ซึ่งมีอยู่มากมายในระบบสุริยะยุคแรก อย่างไรก็ตามการวัดล่าสุดจากยานจูโนแสดงให้เห็นว่ามีน้ำในปริมาณน้อยอย่างน่าประหลาดใจในแกนกลางของดาวพฤหัส ทำให้เกิดคำถามใหม่ขึ้น เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์คาดว่าจะพบน้ำในแกนกลางมากขึ้น หากน้ำแข็งเป็นแหล่งกำเนิดธาตุที่หนักกว่าของดาวพฤหัสจริง ดังนั้นในตอนนี้การก่อตัวของดาวพฤหัสยังคงเป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามไขปริศนาอยู่ ปีสุดท้ายภารกิจขยายเวลาของยานจูโนใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว มีแผนจะโคจรเข้าใกล้โลกอีกเพียง แปด ครั้งในปี สองพันยี่ ยี่สิบห้า เมื่อการบินผ่านแกนีมีดยูโรปาและไอโอเสร็จสิ้นลงแล้ว ปีสุดท้ายของชีวิตของยานจูโนจะใช้ไปกับการมุ่งเน้นไปที่ดาวพฤหัสเอง รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับดาวก๊าซยักษ์และบินผ่านใกล้โลกที่สุดเท่าที่จะทำได้และด้วยชุดข้อมูลใหม่และภาพใหม่แต่ละภาพ เรามีโอกาสที่จะรวบรวมชิ้นส่วนต่างๆของปริศนาดาวเคราะห์ยักษ์นี้ให้มากขึ้น ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ยานจูโนจะอำลาโลกอย่างน่าตื่นเต้นด้วยการโคจรเข้าใกล้ดาวพฤหัสเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด และครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะถูกปลดประจำการและเหมือนกับดอกไม้ไฟครั้งสุดท้ายที่จุดขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองการสิ้นสุดของภารกิจอันน่าทึ่ง NASA จะปลดประจำการยานโดยเผามันในชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการปนเปื้อนดวงจันทร์ของดาวดวงนี้ นับเป็นการเดินทางที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก แต่ในตอนนี้ยานจูโนยังคงเป็นยานสำรวจดาวเคราะห์ โดยแสดงให้เราเห็นถึงความสวยงาม และความดุร้ายของเพื่อนบ้านในจักรวาลที่ใหญ่ที่สุดของเรา ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่เรารู้เกี่ยวกับจักรวาลก็คือจักรวาลชอบทิ้งปริศนาให้เราอยู่เสมอ บางครั้งเรารู้สึกว่าเราเข้าใจมันมากพอ แต่บางทีมันก็มีความลึกลับซ่อนอยู่เสมอ ขอบคุณที่รับชมครับและอย่าลืมแวะไปดูวิดีโออื่นๆจากช่องของเราด้วย